สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวกิติยาพรบัวตุ้ยค่ะ
ดิฉันนางสาวจิดาภาคนลือค่ะ
ดิฉันนางสาวสุพิชยาภาโสค่ะ
พวกเรามาจากโรงเรียนบึงโขงหลงวิทยาคมค่ะ วันนี้จะมานำเสนอโครงงานเรื่องการทำกระดาษจากจอกหูหนูยักษ์และต้นกล้วยค่ะ
กระดาษเป็นผลิตภัณฑ์ที่ทำขึ้นมาจากเยื่อไม้ ที่นำมาต้มเพื่อแยกเยื่อไม้ออกก่อนจะผสมสาร จากนั้นนำไปรีดออกมาเป็นแผ่น กระดาษมีต้นกำเนิดมาจากความต้องการที่จะบันทึกเรื่องราวต่างๆ ซึ่งมีประวัติมาอย่างยาวนาน โดยมีการใช้ครั้งแรกโดยชาวอียิปต์และชาวจีนโบราณ เดิมทีกระดาษถูกผลิตขึ้นมาเพื่อบันทึก แต่ปัจจุบันได้ถูกนำไปใช้ในหลาย ๆ ด้าน ดังนั้นพวกเราจึงมีแนวคิดในการนำจอกหูหนูยักษ์ ซึ่งเป็นเฟิร์นลอยน้ำ สามารถแพร่พันธุ์ได้อย่างรวดเร็ว เป็นวัชพืชในแหล่งน้ำทั่วไป ซึ่งจอกหูหนูยักษ์มีเซลลูโลสเป็นองค์ประกอบหลัก ในโครงสร้างมีความน่าสนใจในการแปรรูปเป็นกระดาษสำหรับผลิตเป็นบรรจุภัณฑ์ จุดศึกษา จอกหูหนูจากบึงโขงหลง ต้นกล้วยจากหลังบึงโขงหลงวิทยาคม ทำกระดาษที่โรงเรียนบึงโขงหลงวิทยาคม วัตถุประสงค์ของโครงงาน 1. เพื่อเตรียมกระดาษจากจอกหูหนูยักษ์สำหรับในการสร้างผลิตภัณฑ์ต่อไป 2. เพื่อเปรียบเทียบกระดาษจากต้นกล้วย รวมทั้งการทดสอบเพื่อนำไปใช้ประโยชน์ต่อไป สมมติฐานการค้นคว้า 1. ถ้าเนื้อเยื่อสามารถนำผลิตกระดาษได้ ดังนั้นต้นกล้วยมีเนื้อเยื่อมากกว่า และยาวกว่าจอกหูหนูยักษ์ หากนำมาผสมเข้าด้วยกัน จะทำให้มีความเหนียวแน่นของกระดาษแตกต่างกันด้วย ประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับ 1. เพิ่มมูลค่าให้กับจอกหูหนูยักษ์ในการนำมาทำกระดาษเพื่อสร้างผลิตภัณฑ์ต่อไป 2. เป็นแนวทางในการลดปัญหาจอกหูหนูยักษ์ในบึงโขงหลง
ขอบเขตการศึกษา 1. ต้นกล้วยที่ใช้เป็นวัตถุดิบเป็นต้นกล้วยน้ำว้า 2. จอกหูหนูยักษ์ที่ใช้เป็นวัตถุดิบในการทำกระดาษครั้งนี้มาจากบึงโขงหลง 3. ทดสอบคุณภาพของกระดาษที่ผลิตได้ จะทดสอบคุณภาพดังนี้ 3.1 น้ำหนักของกระดาษ 3.2 ความเหนียวของกระดาษ 3.3 ความทึบแสงของกระดาษ 3.4 ความสามารถในการซึมซับน้ำของกระดาษ 4. นำกระดาษจากผลิตไปใช้ หรือสร้างผลิตภัณฑ์ใหม่ วิธีการดำเนินโครงงาน 1. อุปกรณ์และสารเคมีที่ใช้ ตาชั่ง มีด เขียง หม้อสแตนเลส เตาแก๊สปิกนิก กระชอน กะละมังอลูมิเนียม บีกเกอร์ แม่พิมพ์ไม้ตาข่าย โซเดียมไฮดรอกไซด์ วัตถุดิบที่ใช้ กาบกล้วยน้ำว้า จอกหูหนูยักษ์ วิธีการดำเนินโครงงานขั้นที่ 1 การเตรียมวัตถุดิบ นำจอกหูหนูยักษ์ และกาบกล้วยมาล้างทำความสะอาด หั่นวัตถุดิบเป็นชิ้นเล็กๆ และแช่น้ำไว้1คืน ขั้นที่ 2 นำวัตถุดิบที่ได้ทำความสะอาดมาชั่งอย่างละ 1 กิโล ต้มด้วยสารละลายโซเดียมไฮดรอกไซด์เข้มข้น 3% ปริมาณ 10 กรัมต่อลิตร เป็นเวลา 1 ชั่วโมง จากนั้นแช่เยื่อที่ต้มแล้วเอาไว้ในสารละลายโซเดียมไฮดรอกไซด์เป็นเวลา 1 คืน ขั้นที่ 4 การทำแผ่นกระดาษ เป็นการเทเยื่อที่ได้จากการต้มดีแล้วใส่ในแม่พิมพ์ที่ใช้ทำกระดาษ เกลี่ยเยื่อในแม่พิมพ์ให้สม่ำเสมอ
ขั้นที่ 5 การตรวจสอบคุณภาพ 1. การตรวจสอบคุณภาพโดยการสังเกตลักษณะของแผ่น 2. การทดสอบความทนทานต่อการฉีกขาด ขั้นที่ 6 สร้างผลผลิต นำกระดาษที่ได้ไปสร้างผลผลิตใหม่ เช่น ถุงกระดาษ บทที่ 4 ผลการศึกษา ผลการทดลองเป็นดังตารางดังนี้ กระดาษจะมี 3 ประเภท กระดาษที่ทำจากกล้วย 100% กระดาษที่ทำจากกล้วยผสมจอกหูหนู 1:1 กระดาษที่ทำจากจอกหูหนู 100% ผลอภิปราย จอกหูหนูยักษ์เป็นเฟิร์นน้ำต่างถิ่นที่รุกรานมากที่สุด ดังนั้นในการทำโครงงานครั้งนี้จึงได้ศึกษาวิธีการทำกระดาษประยุกต์จากจอกหูหนูผสมกับกล้วย ทั้งนี้ยังเพื่อลดปัญหาจอกหูหนูในบึงโขงหลงต่อไป ข้อเสนอแนะในการค้นคว้า 1. ควรมีการศึกษาเพิ่มเติมเกี่ยวกับการสร้างเครื่องตีปั่นเยื่อ 2. ควรมีการศึกษาวิธีการรีดเยื่อกระดาษ เพื่อทำให้กระดาษเรียบและกระจายเยื่อให้สม่ำเสมอทั้งแผ่น
ขอบคุณค่ะ
ลืมกดรูป